สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเริ่มต้นกันที่ สองไลน์อัพที่น่าแข็งแกร่งที่สุดในการปะทะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่ด้วยเพราะการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่โอไมครอนนะครับที่บุกวงการฟุตบอลโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกในเวลานี้จะทำให้โปรแกรมการแข่งขันตอนนี้วุ่นวายซะเหลือเกินและยังไม่มีใครรู้ว่าจากนี้ต่อไปสถานการณ์จะรุนแรงมากขึ้นที่ไหนจนต้องประกาศเลื่อนการแข่งขันหรือไม่คงต้องประเมินกันต่อไปนะครับว่าในช่วงสุดท้ายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพรีเมียร์ลีกจัดการแข่งขันได้เพียงสี่คู่จากทั้งหมดสิบคู่เพราะหลายสโมสรเจอโควิด สิบเก้า เล่นงานจนไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นของเราคือหนึ่งในสโมสรที่โดนผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้แบบเต็มๆเมื่อไม่สามารถลงแข่งขันได้ตามโปรแกรมเดิมนะครับที่กำหนดไว้ในสองเกมนั่นก็คือเกมที่ต้องบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดและก็เกมที่ต้องออกไปเยือนไบรตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็มีแนวโน้มว่าโปรแกรมการแข่งขันอาจจะถูกยกเลิกเพิ่มเติมอีกโดยเฉพาะเกมที่กำหนดการแข่งขันในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ซึ่งตรงกันกับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ซึ่งตอนนี้นะครับทุกอย่างกำลังวุ่นวายและก็ยืนยันไม่ได้จริงๆเลยว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตามครับเกมพรีเมียร์ลีกจากนี้ไปเนี่ยแต่เราจะโชคดีถ้าปีศาจแดงนะครับอาจจะสามารถกลับมาฟาดแข้งได้ครั้งหนึ่งในวันที่เจ็ดธันวาคมนี้โดยจะต้องเดินทางไปที่ภาคอีสานนะครับเพื่อเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีการเปิดเผยแล้วนะครับว่าก่อนหน้านี้รังนิกมีเพียงเจ็ดผู้เล่นที่พร้อมลงสนามเกมกับไบรตันที่ถูกเลื่อนออกไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแต่ถ้าหากว่าโชคดีนะครับก็จะไม่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมและจะกลับมาลงสนามตามกำหนดคือวันที่เจ็ดที่ถึงนี้ คาดว่านายใหญ่ชาวเยอรมันนะครับจะมีการเตรียมตัวผู้เล่นที่พร้อมที่จะเข้าเรื่องลงสนามได้มากยิ่งขึ้นเนื่องจากนักเตะบางรายนะครับต้องพักยาวในก่อนหน้านี้ด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บ สามารถกลับมาลงสนามได้แล้วนักเตะรายแรกครับที่กลับมาช่วยทีมได้หลังจากที่ห่างหายไปนานนั่นก็คือราฟาเอล วารานครับเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของทีมหลังจากที่ไม่ลงช่วยทีมตั้งแต่ช่วงต้นพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพราะปัญหาแฮมสตริงนะครับในการเจอกับอตาลันตาหากจะมองถึงในแง่ดีสองเกมก่อนหน้านี้ที่ถูกเลื่อนออกไปนั่นก็คือเรื่องที่ดีสำหรับดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้นั่นเพราะว่าทำให้เขามีเวลาในการฟื้นฟูและก็เรียกความฟิตกลับมามากยิ่งขึ้น คาดว่าในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับวารานจะกลับมาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแทนที่วิกตอร์ดิเลิฟส่วนดิโก้ดาโลครับอเล็กเตเรสแล้วก็เดวิดเดคีอาคาดว่าน่าจะยังรับไฟเขียวจากนายใหญ่เยอรมนีเพื่อรับผิดชอบในเกมรับ ในขณะที่เฟสและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่ครับก็คาดว่าน่าจะยังได้รับโอกาสในการเป็นคู่มิดฟิลด์ในแดนกลางเหมือนเดิมต่อไปอย่างน้อยจนกว่าจะมีนักเตะใหม่เข้ามาในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แต่ตำแหน่งนี้มีความน่าสนใจนั่นก็คือผู้เล่นตำแหน่งปีกอย่างไรก็ตามครับคาดว่าเมสันกรีนวูดจะรับโอกาสในการลงประจำการทางฝั่งขวาในเกมนี้หลังจากที่ยังไม่ค่อยรับโอกาสก่อนหน้านี้ภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ในขณะที่บรูโน่ เฟร์นันด์สอาจจะต้องมีความเป็นไปได้ว่าจะถูก drop เป็นตัวสำรองเมื่อพิจารณาว่าฟอร์มของเขานั้นในช่วงหลังที่ผ่านมาไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นักในขณะที่มาคาร์เรดฟอร์ดถูกคาดการณ์ว่าจะถูกโยกไปเล่นในทางฝั่งซ้ายเพื่อเปิดทางให้กับตำแหน่งคู่กองหน้าที่ว่างลงไป สำหรับผู้เล่นคนอื่นๆครับที่ลงมาเล่นคู่กับโรนัลโดคาดว่านักเตะคนดังกล่าวนั้นจะเป็นเอดิสันคาวานี่แม้จะอายุครบ สามสิบห้า ปีแล้วแต่เขาก็แสดงให้เห็นว่าสามารถวิ่งได้บี้ตลอดทั้งเกมอีกทั้งยังสามารถเล่นเข้าขากันอย่างรู้ใจกับคริสเตียโนโรนัลโดอีกด้วยเพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาสสูงมากๆที่เราจะเห็นคู่กองหน้าของโรนัลโดและก็คาวานี่ในแผนของปีศาจแดงในเร็วนี้ ข่าวต่อมาครับซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายผลแชมเปี้ยนลีกแมนยูฟัดแอตเลติโกมาดริด จากการจับฉลากประกบคู่ยูฟ่านะครับทำให้เกิดการจับฉลากผิดว่ามีความผิดพลาดจนนำไปสู่การจับฉลากกันใหม่ซึ่งส่งผลให้การประกบคู่เปลี่ยนไปยกเว้นแต่คู่ของเชลซีแชมป์เก่าได้ฟัดกับลิวทีมจากฝรั่งเศสสำหรับปีศาจแดงนะครับเริ่มทีเนี่ยจะต้องต่อกรกับเปเชคู่ปรับในรอบแบ่งกลุ่มซีซั่นก่อนอีกครั้งแต่หลังจากที่จับฉลากกันใหม่นะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยประทะกับตราหมีก็ถูกมองว่าคู่แข่งที่เบากว่าทีมดังจากลีกเอิงต่อกรณีดังกล่าวนะครับจากวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์มีการคำนวณออกมาแล้วนะครับว่าทีมของราล์ฟ รังนิกรอดจากปากเหยี่ยวปากกาไม่ต้องเผชิญหน้ากับเปเชพวกเขาก็จะแพ้กับแอตเลติโกมาดริดครับ กระเด็นตกรอบ สิบหก ทีมเช่นเดียวกันเนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีสิทธิ์เข้ารอบ แปด ทีมแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับแจ้งว่าในเกมแรกของปีศาจแดงมีโอกาสบุกไปกำชัยที่สเปน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และเป็นเจ้าบ้านนะครับที่มีโอกาสชนะมากถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เสมอกัน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในการฟาดแข้งเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับนัดสองครับซึ่งจะเล่นในที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ชี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีโอกาสชนะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และก็แพ้ผู้มาเยือน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ในช่วงซูเปอร์คอมพิวเตอร์คำนวณออกมาแล้วนะครับผลปรากฏว่าทั้งสองทีมนั้นมีผลการแข่งขันในลีกแตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงโดยปีศาจแดงเนี่ยชนะลีกมาแล้วทั้งหมด สาม นัดรวดในขณะที่ทีมตราหมีแพ้ในเกมลาลิกาสเปน สาม นัดรวดเช่นเดียวกันอย่างไรก็ดีครับดิโก้ซิเมโอเน่ครับกุนซือของแอตเลติโกมาดริดครับไม่เคยนำทีมบู๊ปีศาจแดงมาก่อนเนื่องจากทั้งสองสโมสรไม่ได้ฟาดแข่งกันอีกเลยนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นต้นมา ในขณะเดียวกันครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้ฟันธงว่าโอกาสที่ปีศาจแดงจะได้แชมป์หัวใหญ่ปีนี้ไปครอบครองนะครับมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ในที่ใต้คลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ